ตะวันตกไปนู่น
ลำบากกว่าเก่าอีกนะครับ
ตอนแรกก็เดินธรรมดาก็ดีอยู่แล้ว
<chuckles>
เฮ้ยนู่น
ตรงนี้เหรอ ฮะ มี
พี่
มันมีสิทธิ์เป็นสะดือแม่น้ำนะ
คนสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าสะดือทะเลพญานาคมาทำไว้อย่างงี้
สะดือแม่น้ำ ใช่ เป็นแหล่งที่แม่น้ำสามสายมารวมกัน
ครับ
ต้นหญ้าจะเป็นสิ่งที่มาเป็นจุดแรกของสะดือแม่น้ำเพราะเขาเบาสุดตามมาด้วยอะไรรู้ไหมแร่ธาตุที่พรั่งพรูกันมา
ครับ ขนาดต้นไม้เอนใกล้จะตายแต่แบบไม่ตายฟื้นกลับมาได้เพราะว่าแร่ธาตุดี
ไม่ตาย เขามีแร่ธาตุมีน้ำมีแร่ธาตุ
คือบ่งบอกได้ไหมว่าเราจะเจอ
ใช่ครับ
น่าจะเจอคุณจอร์จ
ตรงเนี้ยมีแน่นอน
ครับผม
จอด
อืม
นั่นนี้
อะไรพี่อะไรพี่
มีคุณจอดมี
อุ้ย
มีจริงนู่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ล็อกไว้นี่
งั้นให้เราจับนี้นะเราจับนี้นะ
นู่น สะดือแม่น้ำเนี่ยเพราะนั้นถ้าทำหลุดลงไปเราอดเลยนะไซส์นี่ 15 ตังค์โคตรโชคดีที่หนังสือเขาเคยสอนไว้เรื่องสะดือแม่น้ำอ่ะภาษาอังกฤษคืออะไรนะ
อืม ครับอืม อ่า
สะดือ สะดือแม่น้ำ
สะดือแม่น้ำ
อ๋อสะดือแม่น้ำ
สะดือแม่น้ำ
มันวนเป็นสะดือลงไป
อืม
อันนี้ศาสตราจารย์ดรเอวาแต่ผมไม่ขอเอ่ยนามสกุลอาจารย์ผมเรียน10
อืม อา
ปีเพื่อมาเจอเม็ดเนี่ย
เรื่องเพชรเราจริงจัง